จีว่าสวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องมะพร้าวจอมเปิ่นอีกแล้วนะคะนี่ก็เป็น EP ที่ 16 แล้วแล้วก็ไม่ได้อ่านตั้งนานเลย มาอ่านหน่อยก็ดีนะคะ ตอนนี้อยู่ที่โรงเรียนวงฟอร์ไม่กล้าพูดเสียงดังมีคนเดินผ่านเยอะนะคะ สิ้นปี แม่จ๋า มีอะไรไม่ทราบ ปีใหม่นี้ที่โรงเรียนให้หยุดตั้งหลายวันไปเที่ยวกันเถอะนะคะ นะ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  ไม่อ้าวทำไมอ่ะ แม่มีนัดกับเจ๊แดงแล้วไม่ไปไม่ได้นะ ไม่งั้นเดี๋ยวขาขาด ไม่ค่อยมีความรับผิดชอบนะแม่ทำไมอ่ะ ลองไปขอพ่อแกดูสิ อยากไปเที่ยวที่ไหนล่ะ ถ้าพ่อพาไป ไปที่ไหนก็ได้ค่ะ ไปทะเลกันไหมล่ะ ไปสิไปไป โอ้โหเสียงใบไม้ตกลงมาแป๊บนึงนะคะโอ๊ย หรือจะไปแม่สายดีป้าไปช้อปปิ้งของถูกกัน ดีสิคะดีดี หรืออยากจะไปซื้อตุ๊กตาที่สำเพ็งแล้วก็แวะซื้อที่สะพานควายฮะควายเหรอ สะพานเหล็กไม่ใช่ ไม่ต้องสนใจดีกว่าอยากไปสิอยากไปอยากไป มีใจเข้าหรอแป๊บนะลูก ลาชาเฮดลาชา อะไรนะจะนัดดื่มแล้วไปสิไปไปไป ไปเที่ยวปีใหม่ไม่ดีหรอกนะไปไหนก็ไม่สะดวกเพราะเราติดผู้ร้ายก็เยอะอาชญากรก็เยอะอันตรายเหมือนลูกเพราะว่าอันตรายไม่ปลอดภัยเฮ้พ่อนี่ก็เปลี่ยน คำพูดเฉยเลยอ่ะ ด้วยเหตุนี้มะพร้าวก็เลยต้องนอนอยู่บ้านเฉยๆคนเดียวในคืนปีใหม่ น่าสงสารมะพร้าวอ่ะ ปุ้ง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  สะดุ้ง เฮ้ สวัสดีปีใหม่นะขอให้มีความสุขมาก มะพร้าวว่าปีนี้อาจจะเป็นปีที่ดีก็ได้เนาะ ตายแล้วพร้าวแกไม่ทำการบ้านหรือไง ค่ะสำหรับนี้ก็บ๊ายบายนะคะบ๊ายบาย